วิดีโอคู่ครับ แล้วก็จะดู นี่จะแอนเลือดร้อยนะ แค่แค่แกนแกนรุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่ มีอยู่ประมาณสองตัวที่มันอายุประมาณ แปดสิบกว่าวันกับพวกเนี้ย ร้อยกว่าวันละนะนี่มันจะมีอยู่สามสี่รุ่นรวมๆกันเนาะ จะเป็นรุ่นเดียวกับลูกค้านี่ ตัวที่ชูคอขึ้นนี่จะเป็นรุ่นเล็กกว่าของลูกค้าที่อยู่สุรินทร์ นะ แล้วก็ตัวใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นรุ่นน้องของลูกค้าที่มุกดาหารกับบางมูลนาคซื้อไปเนาะแต่ของลูกค้าจะตัวใหญ่กว่านี้ละ อันนี้คือเป็นรุ่นน้องที่เหลืออยู่ แจนเลือดร้อยนะ แค่แกนแล้วครับ สามเดือนกว่า ร้อยกว่าวันได้ประมาณนี้แหละดูเองนี่ เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าเจ้าของฟาร์มเดี๋ยวจะถามหาว่าไอ้ปากหมาหมาที่มันพูดอะแล้วมันมีคนซื้อไก่มันหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ นี่ นี่นะครับ จะประมาณนี้ ส่วนคอกนี้พ่อแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์นี้เกิดยี่สิบตุลาสองห้าหกสามนะ นี่ยี่สิบตุลาสองห้าหกสามนะคอกนี้ตัวผู้นั้นเจ็ดเดือนกว่ากับแปดเดือนละ ตัวที่บอกว่ามันแค่แกนอ่ะอ่าสิบห้าจุดห้ากิโล ตัวเมียนี่ก็ประมาณ เจ็ดโลกว่า เกือบแปดแล้วล่ะเนาะ มันยังไม่ไข่ ที่เราชั่งนะล่าสุดเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้ชั่ง คอกนู้นก็เลือดแปดสิบเจ็ดครับเลือดแปดสิบเจ็ดแล้ววดกลับมานี่ ไก่เราไม่เยอะหรอกแต่เราใส่ว่าเราเลี้ยงแบบ สไตล์ฟาร์มเราส่วนใครตา บอกว่าเลี้ยงยังไงคุณก็ไปซื้อเองสร้างความน่าเชื่อถือตัวเองอันนี้ฟาร์มเราเนาะเราไม่ได้ไปถ่ายรูปฟาร์มใครมาเนาะเจ้าของฟาร์มก็อยู่นี่เนาะ เราใช้ กล้องตัวเดียวแต่ว่ามันแบ่งหน้าได้สองเห็นหน้าสองอันเนาะ